สวัสดีครับผมคุณป่านะครับเกมนี้เราก็อยู่กับนิทีเกมเมอร์นะครับก็จะเล่นเป็นโอเมน offlane นะครับแล้วก็ในเกมนี้ครับมีจุดเซอร์ไพรส์คือ mage ของเราครับคือจินน่านะซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ไม่คิดว่าจินน่าเนี่ยจะมาเล่นใน rank ช่วงมา 80-90 ดาวได้นะครับแต่ในเกมนี้บอกเลยว่า mage ตัวนี้สุดใจครับ แล้วก็ในเกมนี้เราเจอกับซีล็อกด้วยนะครับซึ่งซีล็อกเนี่ยก็จะเป็นดาซี่มาส้มนะครับบอกเลยว่าคนนี้เล่นแบบเล่นเก่งมากๆเลยเป็นป่าที่สามารถแบกทีมได้สบายเลยนะครับผมนี่ก็โดนตบมาแล้วหลายเกมนะครับ แล้วก็ช่วงต้นเกมเนี่ยตัวเราเก่งกว่านะครับ ก็พยายามที่เข้ามาเวท buff นะแต่ว่าทางดาซี่ครับกดผลิตรับ buff ไปได้ครับ ตรงนี้อาญาเสียกระลอกไปแล้วนะครับแต่ก็เดินแล้วล่อนะ ขอหน่อยแล้วกันครับ โอ้โหหลบไปได้เฉยอุตส่าห์กด execute แล้วเนี่ย ตะเลงเข้ามาเติมครับขอโซนนิดนึงครับ แล้วออยสวิงต่อครับอาญากดวีครับ โอ้โหบอลมาต่อครับตรงนี้ ไม่รู้จะช่วยไงครับตรงนี้ ทีมเรานี่ต้องการโลสีทุกตัวนะ ป่าถือช่วยบอกฟาร์มิ่งครับเดี๋ยวตีคลิปรอครับ ออยมาแล้ว โอ้หลุดมานิดนึงครับแต่ตีใหม่ก็ได้ ตามมาแล้ว
There's a way.
คำนวณ damage แม่นจัดเลยนะ <laughs> ตัดตรงกลางครับเล่นสี่ขึ้นมาก่อนครับ จินน่ารอด้วย โอเคครับ ขาดครึ่งหนึ่งครับได้โลสี่ครับ ไบโอกัดฟันไว้เพื่อน โอ้มาอย่างลึก อาญานี่เอาตัวมาแทงได้ดีเลยนะครับ หลายคนคงงงนะว่าทาร่าเนี่ยมันเป็น roam ที่ดีจริงไหมคือ meta ในตอนนี้เนี่ยทาร่าเก่งมากนะไม่ว่าจะเป็น offlane หรือว่า เอามา roam นะครับค่อนข้างเก่งนะเพราะว่าทาร่ามีข้อดีตรงล่อ skill นะครับแล้วเวลาเล่น rank สูงเนี่ยทีมของเราเนี่ยจะค่อนข้างที่จะแบบ เน้นจังหวะในการเข้ามากกว่าจะไม่ค่อยแบบ เอาตัวที่มันแท้งหนาๆอย่างโตโร่เนี่ยเขาไม่ค่อยเล่นกันเขาจะเล่นพวกตัวที่มันอึดแล้วก็ล่อ skill ได้ดีนะครับ เดี๋ยวดูประโยชน์ของทาร่าในช็อตนี้ให้ดีนะครับ ตรงนี้ดาซี่มาครับออยฟาร์มเสร็จแล้วบอกเลย ฟอร์เรนนี่ล้ำยับเลยนะครับ ตรงนี้นี่คืออาญาเสีย ulti เสียวีกนะครับแต่ยังเอาเราไม่ลงนะแล้วก็ได้จังหวะให้ทางนี้ทีนะครับจับขึงฟอร์เรนได้นะ แล้วพอเราลอก skill หมดแล้วเนี่ยทีมเราก็เข้าต่อนะครับแล้วก็เรียบร้อยครับกลายเป็นได้เปรียบเลย เดี๋ยวตอนนี้ timing ของ buff แดงมันขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกวน buff แดงเลย โอ้ ดาซี่ตรงนี้ครับโอ้โหยังล้านไปได้ครับ กลับไปช่วยอ้อยนิดนึงครับ พาวเวลด้วย เวลาเพื่อนตีได้อยู่เนี่ยลงไปอยู่ใกล้ๆก็ดีนะครับจะได้ตังค์ขึ้นเยอะเลย เกมนี้ไวโอต้องยืนเลนแข็งหน่อยนะครับถ้าไวโอยืนไม่อยู่นี่บอกเลยว่าป่าแตกแน่นอนเพราะว่าทาง offlane เราเสียเปรียบอยู่แล้วซึ่งถ้าหากฟอร์เรนเขากดเลนโอเมนได้ทีนี้เนี่ย เขาก็จะกดพวก buff ฟ้าต่ออะไรพวกนี้นะครับก็จะทำให้อ้อยเล่นยากขึ้น โอ้มาเติมมันไวเหลือเกิน โอ้ ขาปลอมเลยเรียบร้อยเลย แต่ทางอ้อยก็ปิดคิวทางดาซี่ไปได้นะครับ แล้วมาต่อ 3-1 กับโจ๊กเกอร์ครับโหอายากดวีครับคิววิ่งเลย โอ้โห ปล่อยอย่างรอดครับแต่ว่าไวโอเสียคิวไปครับแล้วอ้อยเข้าไปต่ออีกรอบครับแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหกล้าเล่นเหลือเกินครับตอนนี้ แล้วอ้อยวัดทางเลนล่างครับ โอ้โหตัวเลนมาต่อครับงี้โอ้โหเรียบร้อยครับ เดี๋ยวตรงนี้รับกลางนิดนึงครับ แต่ว่าฟอร์เรนหายไปจากเลนครับเดี๋ยวเช็คทางฟ้านิดนึงครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ แถมเวทไปด้วยนะ ตะกี้หายไปแวบเดียวเองนะครับเล่นโอฟ้าหายไปแล้ว ตอนนี้เร่งฟาร์มมาก่อนเลยแล้วกันครับ เดี๋ยววัดเลทเอา อาญานี่ก็เดินเปิดพุ่มดีเหลือเกินครับ เล่นเหมือนตัวแท้งเลย <laughs> ปกติจะเห็นอาญาที่แบบว่าเกาหัวเดียวนะนี่เขาเดินเช็คเดินอะไรหมดเลยนะครับ ตรงนี้ mage เราไม่มี ulti นะครับ เดี๋ยวจะพออะไรตรงนี้ครับโอ้ โดนหลบนิดนึงครับ ฟอร์เรนนี่ตามสุดเลยนะ <laughs> ตรงนี้กลับกลายว่าทางฟอร์เรนนี่เจ็บซะเองนะครับ <laughs> แล้วพอฟอร์เรนหมด skill เนี่ยก็เป็นจังหวะของอ้อยในการเข้า fight แล้วนะครับ คือเล่นทาร่าเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับคืออย่าตายนะเข้าไปแทงปุ๊บแล้วก็ต้องหาทางเอาตัวรอดให้ได้นะครับซึ่งบางคนน่ะเล่นทาร่าชอบใส่สุดอันนี้จะเป็นปัญหาของทาร่านะคือทาร่าถ้าหากมันจะเก่งนะครับมันจะต้องให้อารมณ์แบบประมาณว่า เอ้ยเข้าเท่าไหร่ก็ไม่ตายขี้เกียจฆ่าละอะไรประมาณนี้นะครับ โจ๊กเกอร์นี่ก็ออกมูลาก่อนเลยนะ โอเคครับได้มังกรไหมครับ แล้วก็ตอนนี้อาญานี่เปลี่ยนมาเกาะหัวฟอร์เลยแล้วนะครับ ตอนนี้ดาร์ฟเราเนี่ย off แพ้ carry แพ้นะครับเพราะว่าไวโอมันสู้โจ๊กเกอร์ยากอยู่แล้ว แล้วก็เราต้องมาคอยช่วยกันป่าด้วยนะครับ มันจะกลายว่าทีมเราเป็นรองนิดนึง โจ๊กเกอร์นี่ยืนแบบไม่กลัวนะ เดี๋ยวเล่นล่างในคนเยอะไปหน่อยนะครับเดี๋ยวมาช่วยอ้อยนิดนึง เดี๋ยวเจอโจ๊กเกอร์ตรงนี้ครับถ้าผมรอด skill โจ๊กเกอร์ได้จะดีมากนะถ้า2หรือ ulti ก็ได้นะครับ แต่นี่โจ๊กเกอร์นี่เขาไม่ยอมใช้ skill ใส่ผมนะก็โดนหวดไปครับครึ่งหลอด <laughs> แต่ก็เลนล่างครับ3-2ครับทีมเรา3คนแล้วก็ทีมเขามีฟอร์เรนกับอาญาครับ ทางเลนล่างเนี่ยมีทางนิทีคอยช่วยแทงให้อยู่แล้วนะครับ ถ้าหากนิทีอยู่กับ carry หรือ mage เนี่ย อันนี้เราก็สับไปช่วยป่านะครับประมาณนั้น เพราะตัวแท้งเนี่ยใช้คนเดียวก็พอนะ เกมนี้เราจะเล่นเป็นทาร่าสายก่อไฟนะครับ หลักๆก็คือเอามาก่อกวนโจ๊กเกอร์โดยเฉพาะนะ คือเหมือนกับว่าเราบังคับให้โจ๊กเกอร์เนี่ยเขาจัด skill ใส่เราอะ โอ้แล้วเจอ 2-1 ตรงนี้ครับ ไม่เจ็บเท่าไหร่ครับ โจ๊กเกอร์ใช้ ulti ไปแล้วนะครับ แล้วอ้อยสวิงเข้ามาครับ โอ้โห เกือบแตกครับตรงนี้ แล้วดาซี่เข้าต่อครับ กดล้างนิดนึงครับ โอ้โห แต่ว่าโดน slow ครับ ทีเข้าต่อครับที่เขาหมด skill แล้วครับ แล้วยังเหลือฟอร์เรนครับ โอ้โห กดโล่และชนเลยครับ ทีมเราเนี่ยเท่ากับว่ามีตัวล่อ skill อยู่ถึง2ตัวเลยนะครับ ก็จะเป็นทาร่ากับโอเมนนะ หลักสำคัญของเกมนี้เนี่ยก็ต้องหาข่าวให้ สูงๆหน่อยนะครับ พยายามเดินสูงๆเลยนะ ถ้าหากทีมเขาเนี่ยเข้ามาถึงตัว carry หรือ mage เราได้เนี่ยก็จะเล่นยากหน่อยนะครับ เหมือนอย่างถ้าฟอร์เรนเขาไม่เปิดไบโอได้นะไบโอก็เล่นยากนะครับ ดาซี่นี่กดติดใส่เราเลยนะ โอ้โห แต่ว่าตรงนี้แรงไปหน่อยครับ เรียบร้อยเลยผม แล้วก็ตรงนี้หลายๆคนคงอยากรู้นะครับว่าทำไมทาร่าถึงไม่ออกกันไม่ก่อน เพราะว่าทีมเขาเนี่ยมีเวทถึง3ตัวเลยนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายไปท้ายคลิปแล้วกันนะครับ มาครับเกิดแล้วครับ แล้วตรงนี้พอเราตายครับ ทางทีมนู้นก็เข้ามาเวทป่าเลยครับ แต่ว่าเข้ามาลึกไปหน่อยครับนี่ครับไล่ตามเข้าไปครับโหโดนกัน3ตัวครับก็เรียบร้อยครับอีกคิวไปได้ครับไล่ต่อที่ทางดาซี่ครับ ดาซี่นี่สวนไวโอมาได้ครับ แต่ก็ไม่รอดครับโดนกับไฟเผาตายครับ เดี๋ยวเคคีกันนิดนึงครับ โอ้โหแล้วเจอตัวเลนตรงนี้ครับ โอ้โหอันติด้วยเรียบร้อยเลยผมโหล่วงเลย แล้วก็ตอนนี้ทีมเขาเนี่ยมีตัดเลือด2คนนะครับ แล้วก็ในส่วนของการเงินเนี่ยก็ตามอยู่แค่ประมาณ600เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มีไฟตรงกลางครับโอ้โหจินน่าครับเข้าสุดเลย ดาซี่พยายามที่จะสวนครับแต่ว่าโดนบล็อกเอาไว้ครับเรียบร้อยครับแล้วต่อที่ทางโจ๊กเกอร์ครับโอ้โหแล้วต่อยแรกกันครับโอ้โหเป็น double kill ของทางจินน่าครับ ดุเหลือเกินครับ เดี๋ยวฟอร์เรนเข้าต่อครับโอ้โหหลบดอกไม่ได้ครับ ไปดึงสวนมาหน่อยครับ เดี๋ยวตรงนี้เช็คคำอัปเดตนิดนึงครับ แล้วนี่จินน่าโวดี้ทีครับบอกว่าจะจับก็จับครับแค่เชื่อใจเราเมจครับเฮ้ย คือทางดาซี่เนี่ยเขามี skill หนึ่งครับคือถ้าหากโอเมนจะจับได้เนี่ยก็ต้อง รอจังหวะที่ทางดาซี่เนี่ยเขาใช้ skill หนึ่งไปแล้วนะครับ ก็ต้องมีการจังหวะกันหน่อยนะเพราะว่าถ้าหากพลาดไปทีเนี่ยโอเมนจะเรียกได้ว่า ผิดพลาดครั้งใหญ่เลยนะครับ แล้วเจอตัวอะไรตรงนี้ครับมันลึกจังเลยล่อหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหเจอเฟรนล่อมานี่ครับ โหยังรอดมาได้ครับ ทีมเข้าสบายเลยครับนี่ครับเรียบร้อยครับทางนี้ทีมปิดทางตัวเองไม่ได้ครับ เดี๋ยวอ้อมไปดักนิดนึงครับอ้อยหมด skill ครับตรงนี้ ไม่น่ารอดครับคู่นี้ <laughs> เรียบร้อยครับ ตายสองเลยครับ
Been defeated. Your tower has been destroyed.
แล้วก็ตอนนี้ดาซี่กับโจ๊กเกอร์อยู่ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ปล่อยให้ทั้งอ้อยตีมังกรไปนะครับ เพราะว่าเขามีโอกาสเข้าฟ้าเราแล้วก็ไปเอา dark ต่อด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเดินเปิดให้ก่อนมี ulti นะครับ จินนาไล่นะครับโอ้โห flicker ไล่ครับตรงนี้ยังเคลื่อน โอ้โห แกเล่นสุดจริงนะจินน่าเนี่ยเอาเรื่องจัดเลยนะครับ
Defeated.
ตอนนี้ได้ทอยแล้วนะครับก็อึดขึ้นเยอะเลยนะ
Destroyed a tower.
เดี๋ยวไล่ตีป้อมบนต่อเลยนะครับไปโชว์เราเอาป้อมของทีมเราแล้วครับ แล้วตรงกลางมีนัวเฉยเลยครับโอ้โหแล้วจินน่าครับโดนปิดคิวไปได้ครับ
Double kill. Your team has destroyed a
โอ้โหกลายเป็นทีมเราตายไป3นะครับแต่ก็ได้ป้อมไปครับตรงนี้ได้มาทั้งหมด3ป้อมครับ
Your team has destroyed.
เขาได้มา3ป้อมนี้ก็กลายเป็นว่าเงินกลับมาดีดเป็นเงินนำแล้วนะครับ 2,500 นะ เดี๋ยวกลับเข้าตรงกลางนิดนึงครับ แต่ว่ามังกรนี่เคลียร์เลยไปมากนะ แล้วก็เกมนี้เนี่ยผมออกกันเวท2ชิ้นเลยนะครับ ที่ทาร่าเนี่ยมันออกกันเวท2ชิ้นดีนะมันมี ตัว regen เลือดด้วยนะครับจาก AR นะคือมันจะทำให้ทาร่าเนี่ยไม่ต้องคอยกด ulti ในการ รีเลือดนะครับ ก็จะมีไกอาร์เนี่ยมาคอยช่วยรีเลือดให้นะ แล้วก็เดี๋ยวอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยก็จะใช้เป็นล็อกชิลแทนนะครับเพราะว่าทีมเขาเนี่ยมีตัวเลนนะครับ เพราะตัวเลนนี่เขา ulti มันจะแรงตามเรื่อยไงไอตัวโจ๊กเกอร์ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เพราะว่าออกล็อกชิลมาเนี่ยมันก็ได้พลังป้องกันเหมือนกันนะครับ ตรงนี้โดนมาโซนทาง dark นิดนึงครับ แล้วเจอดาซี่ตรงนี้ครับโหดีทีครับไปล่าทางดาซี่ให้ครับ ตรงนี้ต้องยืนค้ำเลยนะครับงั้นไวโอเข้ายากครับ เอาจนสุดเลย
Has been defeated.
ทีมเหลือฝากด้วยครับตรงนี้
Has been defeated.
แต่ว่าผลของการไฟนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะว่า ทีมเราตายไป2นะครับแล้วก็เสียไป2นะครับแต่ก็ยังดีที่ว่าทางเรายังเอา dark ได้นะตรงนี้ ช็อตตะกี้นี่เรียกได้ว่า ตัว carry mage มาชาร์ปนิดนึงนะครับมันมีการเปิดไฟ อาจจะเร็วไปหน่อยด้วยมันเป็นจังหวะหน้าเปิดครับก็เลยต้องเปิดครับ แล้วฟอร์เรนมาฮัจินน่าครับ โอ้ยัง flicker ออกไปได้ครับตรงนี้ ทางอ้อยบอกว่าตัวเลนเสีย flick นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราได้แกอาร์ขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวชิ้นหนึ่งเราใช้เป็นล็อกชิลนะครับ พอได้แกอาร์เนี่ยก็ไม่ห่วงเรื่อง damage เวทสักเท่าไหร่แล้วนะ ที่เหลือก็จะเป็น damage กายภาพนะครับ ซึ่ง damage จากโจ๊กเกอร์ผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ผมกลัว damage จากฟอร์เรนมากกว่า แต่ถ้าฟอร์เรนเนี่ยเขามาลำใส่ผมเนี่ยอันนี้ก็ เรียกว่าไงดี <laughs> มันก็เรียกว่าฟอร์เรนก็ลำไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะ ตอนนี้คือปิดนิดนึงครับฟอร์เรนมาเอาเดียวครับโดดเข้าไปเขาก็เรียบร้อยครับ
Enemy.
ตรงนี้ไล่สุดได้เลยนะครับ ทีมเขาอยู่ตรงกลาง2คนนะ
Double kill.
ก็ได้เป็น double kill ไปครับตรงนี้ เดี๋ยวเดินเช็คนิดนึงครับ ulti ยังมีครับ มังกรอีก5วิครับ โจ๊กเกอร์ใช้ติดครับตรงนี้ โอ้แรงเอาเรื่องเนี่ยโจ๊กเกอร์ ulti cooldown อีก18วิครับ โอ้แล้วจินน่าครับ พอรู้ว่าโจ๊กเกอร์มี ulti ครับไล่สุดเลยครับโอ้โหเรียบร้อยครับไป kill ไม่ได้ครับ โอ้ตรงนี้ตายกันคาป้อมเลยครับ ไล่ฟาดกันต่อครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ โอเคครับตายไป3ครับ ตอนนี้เดี๋ยวรอเพื่อนกลับมารีก่อนนะครับ แต่ว่าตัวเลนนี้ซ่าเหลือเกินครับ ขอหน่อยแล้วกันครับ <laughs> ต่อเลือดไปเลยครับ อันนี้ให้ทางตัวเลนเนี่ยกลับบ้านไปรีนะ ส่วนเราไม่ต้องรีก็ได้นะครับ <laughs> ไปช่วงพักไฟพอดีครับ ก็ตอนนี้ก็ตอบเลยนะ แล้วก็บอกให้เพื่อนเรากลับไปรีนะครับ เดี๋ยวเดินตรงกลางนิดนึงครับ ตรงนี้ทางอ้อยเอามังกรอยู่ครับ แต่ว่าเอาไม่ทันครับ มังกรรีก่อนครับ เอาจริงนี่ผมก็อยากได้สร้อยเขียวเหมือนกันนะ เพราะว่ารู้สึกว่า cooldown มันน้อยๆไงไม่รู้นะครับ อยากได้ cooldown ไปกว่านี้นะ จะได้แบบเล่นทาร่าอย่างต่อเนื่องมากขึ้นนะครับ คือทาร่าถ้ามันได้ buff ฟ้ามันจะเก่งนะ หรือไม่ก็ cooldown สักประมาณ 30-40 ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเซตนี้ออกมาเนี่ย cooldown มันได้แค่ 26 แต่ก็ตัดสินใจใช้ล็อกชิลแทนครับ เกมนี้เหมาะสมกว่า อีก 24 วิครับแล้วจะเกิดครับ
Hit the nail on the head.
เดี๋ยวเซตของนิดนึงครับ
Ooh, let me get a bigger gun.
ก็เกิดแล้วก็เขียว มาครับ เตรียมพร้อมแล้วครับ อาญากด ulti หรือดาซี่กด ulti ปุ๊บเราล้างเสร็จปุ๊บออกไปสามเหลี่ยมประมาณนี้นะครับ ตรงนี้อาญาเสีย ulti แล้วนะครับ อันนี้อาญาตกใจเกินไปหน่อยครับ <laughs> รีบใช้ ulti ครับ อย่างนี้เอาดาสบายเลยครับ เหล่านี้ดาซี่ ulti ทางโอแมนครับ เดี๋ยวเอาเขาล่อนิดนึงครับ แล้วไล่กันต่อครับโหจังหวะนี้เขาหมด skill แล้วครับโจ๊กเกอร์นี่ ulti ก็ skill สองไม่เหลือแล้วครับ แล้วออยเลยตามต่อครับแล้วก็เรียบร้อยครับปิด kill ไปได้ครับ แล้วไปต่อที่ทางฟอร์เรนครับ โหโดน skill สวนมาครับเกือบแตกครับเอ้ย
Enemy has been defeated.
โหแล้วกลายว่าตรงนี้ครับ ตายหมดเลยครับ5 คนครับจบเกมครับอย่างนี้ ต่างคนต่างช่วยกันล่อ skill นะครับ <laughs> เรียบร้อยเลย เกมนี้เอาจริงเซอร์ไพรส์จินน่านะ คือจินน่าในเกมนี้เนี่ยจะต้องเล่นแบบดูแบบตลอดเวลานะครับ แล้วก็เข้าไปในจังหวะที่อีกทีมเนี่ยเขาจ่าย damage มาแล้ว จ่าย skill มาแล้ว จินน่าจะเข้าได้ แต่ว่าถ้าอีกทีมนึงเนี่ยอย่างเช่นโจ๊กเกอร์เขายังไม่กด ulti เนี่ยจินน่าก็จะเข้ายากนะครับ คือเข้าไปก็เจ็บหนักอะ แต่พอเขาเลื่อนแบบดูอะไรดูเนี่ยมันก็จะทำให้เล่นจินน่าง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่า เขาเห็นทุกอย่างเขาเห็นจังหวะในการเข้านะครับ ก็สามารถเข้าไปในจังหวะที่สำคัญได้ ผมคิดว่าการที่ จินน่าเล่นใน rank นี้ได้เนี่ยคือมันเป็นที่ basic พื้นฐานเขาแน่นมากกว่าเรื่องของการเล่น map อะไรพวกนี้นะครับ MVP ก็เป็นของจินน่าไปครับในเกมนี้ครับ แล้วก็เจอกับซีล็อกครับ ดาซี่มาส้มครับ เล่นตึงเอาเรื่องเลย <laughs> แต่เอาจริงดาซี่เนี่ยก็แอบแพ้โอเมนอยู่นะครับแอบแพ้โอเมนแอบแพ้ทาร่านะเขาไม่ค่อยชอบ2ตัวนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า อย่างดาซี่เนี่ยเวลาเจอทาร่าเนี่ยทาร่าสามารถโดดใส่ได้แบบไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เพราะว่า skill ของ ดาซี่เนี่ยมันทำอะไรทาร่าไม่ค่อยได้ทาร่าเอาเกาะไฟไปเผาแค่นี้เนี่ยดาซี่ก็เล่นยากแล้วนะครับ หลักสำคัญของการออกเกาะไฟมาในเกมนี้ก็เอาไว้ชนโจ๊กเกอร์ชนดาซี่เป็นหลักมากกว่า แล้วก็ตอนนี้หลายๆคนนะครับคงอยากรู้นะครับว่าทำไมเจอ mage 3ตัวนะครับถึงไม่ออกกันเวทก่อน ซึ่งเอาจริงเนี่ยมันเป็นหลัก basic ของแท้งนะครับ ที่ว่า ถ้าเจอ mage เยอะๆ ก็ออกกันเวทก่อนรับ damage ง่ายๆประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าหากเราออกกันเวทก่อนปุ๊บเนี่ยทาร่าจะขาดความน่ากลัวทันทีครับ คือ ทาร่าไม่มี damage อ่ะมันไม่มี damage อ่ะมันก็จะกลายเป็นว่าทีมนู้นไม่ต้องตีทาร่าก็ได้ทาร่าจะโดดเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็โดดเข้ามาเลย เขาก็เข้าแนวหลังเราแค่นี้จบ แต่ว่าพอมีก่อไฟปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นว่าทีมเขาเนี่ยจะต้องพยายามผลักทาร่าออกไปให้ได้นะครับไม่งั้นเนี่ยทีมเขาก็เจอ damage ของก่อไฟนะครับที่ต้นเกมถือว่าเป็น damage ที่เผาแรงมากนะ เพราะงั้นเนี่ยผมเลยเลือกที่ใช้ก่อไฟช่วงต้นเกมครับก็ถือว่าได้ผลนะครับ ก็ทำให้ดาซี่กับ โจ๊กเกอร์เนี่ยเล่นยากขึ้นเยอะเลย ต้นเกมเขาเจอผมเผาไปเขาก็ยืนไม่ค่อยอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็จะแลกมาด้วย ความบางนะครับ เวลาเจอ damage เขาก็จะบางลง แต่ว่าพอเรามี ulti เนี่ยเราก็สามารถชนได้แบบไม่ต้องกลัว เพราะว่าตัดเลือดเนี่ยมันยัง ไม่ออก เพราะว่าถ้าเจอดาวแบบนี้เนี่ยเขาไม่ออกตัดเลือดไปอยู่แล้วเพราะว่ามันจะมีแค่ทาร่าไง เจออ้อยเจอจินน่าอะไรพวกนี้เนี่ยเขาจะไม่ต้องใช้ตัดเลือดก็ได้เขาก็จะออกตัดเลือดช้าหน่อย แล้วก็เกมนี้ชิ้นท้ายที่ออกเป็นล็อกชิลนะครับล็อกชิลเนี่ยมันดีในเกมนี้มากตรงที่ว่ามันสามารถใช้ชนกับ ตัวเลนก็ได้นะครับเพราะตัวเลนเนี่ย damage มันจะแรงขึ้นนะครับเมื่อเราเลือดเหลือน้อยๆ เรากดล็อกชิลมาเนี่ยก็เพื่อป้องกันไม่ให้โดน burst ตายด้วยนะครับ แล้วก็ เวลา ไอ้แยกกด ulti เนี่ย กด ulti มาปุ๊บแน่นอนว่าในช่วงเวลา2วินาทีตรงนั้นน่ะ เราจะกลายเป็นกบซึ่งเราจะทำอะไรไม่ได้เลย ทีเนี้ยพอเรามี Rock Shield มาช่วยเนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถยืนแท้งในวง ulti เขาได้ ซึ่งบางที มันไม่ใช่ว่า อายากด ulti ปุ๊บแล้วเราจะสามารถโดดออกมาได้ตลอดเวลา ในหลายจังหวะเนี่ยเราก็มีความจำเป็นที่ต้องยืน fight ในวง ulti ของอาญาประมาณนั้นนะครับ เพราะงั้นเนี่ยการที่ขึ้น Rock Shield มาในเกมนี้ถือว่าดีมากเลย เพราะว่าเราต้องไปรับ ulti ของโจ๊กเกอร์ด้วย ซึ่งโจ๊กเกอร์เนี่ยมันเป็นตัวกายภาพนะครับ เรามีกรอบไฟ มี Rock Shield เนี่ยก็สามารถรับ damage ของทางโจ๊กเกอร์ได้ละ แล้วก็ในส่วนของพวกตัวเวทที่เหลือเนี่ยก็ จะใช้ทอยกับไกอานในการรับมือนะครับ แล้วก็ในส่วนของฟอร์เรนเนี่ย อันนี้ทาร่าสู้ฟอร์เรนไม่ได้อยู่แล้ว แต่ก็ทีมเราจัดการฟอร์เรนให้นะครับ ก็เรียบร้อยไป <laughs> ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มาดูไอเทมแนะนำในเกมนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูซีล็อกก่อนนะครับซีล็อกเนี่ยเขาจะขึ้นเป็นคาถาดูดเลือดมาก่อน จะเห็นได้ว่าตอนนี้ทีมเราเนี่ยมีทอยทั้งหมด 4 คนเลยนะครับ เยอะมาก แต่ว่าทางซีล็อกเนี่ยเขาจะไม่ออกเจาะเกาะเวทขึ้นมานะครับ จะไม่ออกเป็นพัดขึ้นมานะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยที่เขาออกดูดเลือดไปเพราะว่า โอเมสามารถจับซีล็อกได้นะครับ ซึ่งกลายเป็นว่ามันทำให้ซีล็อกเนี่ยไม่สามารถจัด skill ฟรีนะครับ ก็ เรียกได้ว่าออกดูเลือดมาเนี่ยก็เพื่อยื้อชีวิตมากกว่า แล้วก็ป้องกันการเผาของทาร่าด้วยนะครับ เพราะว่ามันน่ารำคาญไง บางทีจบ fight ไปเงี้ย จบ fight กับทาร่าไปเนี่ยทาร่าไม่ตาย แต่ว่าทาร่าเลือดเต็ม แต่ในส่วนดาซี่เนี่ย ดาซี่กับกลายว่าดาซี่เลือดเหลือครึ่งหลอดนะครับ ก็จะเป็นปัญหาของทางเขานะครับที่ต้องออกดูเลือดมาแก้ประมาณนั้นนะ แล้วก็เกมนี้ ทางเราได้ Dark บ่อยนะครับ แล้วก็ฟอร์เรนเนี่ยเขา เป็น offlane ใช่ไหมแต่ว่าเขาต้องมายืนแทงให้นะครับ แล้วพอเราได้ Dark เนี่ย มันก็กลายว่าทางฟอร์เรนเนี่ยก็ต้องโดนบีบให้ไปเคลียร์ทาง เลน off อะไรมานี้ครับ ซึ่งพอฟอร์เรนไปปุ๊บเนี่ยอาญาก็ไปด้วย <laughs> นะครับมันก็กลายเป็นว่าเราได้จังหวะในการคัดฟอร์เรนที่เขาลงมาสูงๆเนี่ยก็ได้ทั้งฟอร์เรนทั้งอาญา ก็สืบเนื่องมาจากการที่เราได้ Dark บ่อยประมาณนั้นนะครับแต่จริงๆเนี่ยถ้าเป็นผมนะ ผมก็อาจจะเอา อาญาเนี่ยสลับมาก่อหัวทางดาซี่บ้างก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของไอเทมเนี่ยไอเทมของฟอร์เรนเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาไม่น่าออกตัดเลือดนะ อาจจะออกเป็น Rock Shield มาก็ได้นะครับ เพราะทีมเขาเนี่ยเอาจริงต้องการคนยื้อ fight นะฟอร์เรนจะได้ดำได้นานๆหน่อยนะครับออก Rock Shield มาเกมนี้ผมว่าคุ้มนะมีจิน่ามีไวโอนะครับ ก็จะทำให้เขาอึดขึ้นเยอะเลย แม้ว่า damage จะ drop ลงไปก็ตามนะครับ แต่ว่าทีมเขาเนี่ยมีตัวจ่าย damage แรงๆอยู่แล้วนะครับ ยิ่งถ้ายืนนานเท่าไหร่เนี่ย ทางอาญาเนี่ยก็จะจ่าย damage ได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ ผมมองว่าฟอร์เรนเนี่ยควรจะออก Rock Shield นะครับในเกมนี้ แล้วก็ทางส่วนของอาญานะครับอาญาเขาจะขึ้นเป็นมงกุฎนะ หรือไม่ก็สมุดเขียวแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นมงกุฎนะครับ คือพอเขาขึ้น ไอเทมแบบนี้เนี่ยแล้วมี mage เยอะมากนะครับเป็นผมจะขึ้นเป็น Soaring Aura นะมาเสริม damage ให้ ทางตูเลนกับ ดาซี่นะครับแล้วก็เสริม damage ให้ตัวเองด้วยผมว่าอย่างนี้น่าจะคุ้มกว่านะ ยิ่งถ้าฟอร์เรนเนี่ยเขาออกล็อกชิลด้วยนะ ก็จะยิ่งดีนะครับเพราะว่า damage ของฟอร์เรนตกลงแต่ว่าได้ damage ของอาญา ดาซี่แล้วก็ตูเลนสูงขึ้นนะครับอย่างนี้น่าจะคุ้มกว่านะ แล้วก็ส่วนทางโจ๊กเกอร์นะครับโจ๊กเกอร์ไอเทมของเขาเนี่ยเขาจะออกเป็น อะไรก็ไม่รู้อ่ะคือถ้าไปเซตโจ๊กเกอร์ปกตินะครับเขาจะขึ้นเป็น Broken มาก่อนแต่ว่าเกมนี้เขาขึ้นมูลามาเพราะว่าอาจจะเห็นว่าทีมเราเนี่ยตัวค่อนข้างหนานะครับก็จะเป็นทาร่ากับ โอเมนเขาเลยขึ้นมูลามาก่อนแต่ทีเนี้ยเขาลืม ว่าเขาขึ้นมูลามาแล้วนะครับและไอเทมชิ้นต่อไปเนี่ยจากที่ออกเนี่ยมันดูยังไงก็น่าจะเป็น Morning Star นะครับ Morning Star ที่ เจาะเกาะ 40% เหมือนกันนะครับที่ราคา 2,000 2,900 อ่ะ ที่ว่าแพงๆอ่ะผมดูไงก็ออกอันนั้นนะ อาจจะด้วยความเคยชินนะครับเพราะว่าเขาเปลี่ยน Broken เป็นมูลาใช่ไหม พอมีอะไรขึ้นมาซื้อเขาก็ซื้อไปนะครับ คือลืมดูไงว่ามันทับกับมูลาผมคิดว่าน่าจะมันนั้นนะแต่จริงเนี่ยพวก carry ทั้งหลายเนี่ยถ้ามีดาบแดงเนี่ยเขาจะไม่ค่อยขึ้น Morning Star กันเพราะว่ามันแพงนะครับ ได้ว่า15ทียังฟาร์มไม่เสร็จเลยเดี๋ยวผมขอสลับไปอีกหน้าจอหนึ่งนะครับเพื่อคลายความสงสัยว่าเขาขึ้นของพลาดมาหรือเปล่า ก็จบเกมเงินโจ๊กเกอร์เงินหมื่นนะครับเงินหมื่นแล้วมาดูของที่เขาออก ก็ตีไปเป็นมูลา 2,000 ดาบแดง 3,000 ทารอน 2,000 ตรงนี้รวมกันเป็น 7,000 นะครับ แล้วก็ ที่เหลือ รองเท้า 600 7,600 เท่ากับว่านี่เขารอจริงด้วยเขารอ Morning <laughs> เกมจบของยังไม่เต็มเลย <laughs> วันนะครับออกของผิดจริงออกของผิดจริงโจ๊กเกอร์น่าจะเคยชินครับซื้อ Broken มาก่อนแล้วก็ พอเกมมันต้องใช้มูลาเขาก็ขึ้นมูลามาก่อนแล้วก็ทีนี้กลายเป็นว่าจะไปซื้อ Morning แล้วของมันทับไง ก็เป็นความผิดพลาดเอาจริงผิดพลาดเยอะเลยนะ <laughs> ตรงนี้นะครับแต่จริงก็ถ้าขายของ2ชิ้นนี้เนี่ยไปออกอื่นก็ได้นะครับเพราะว่าเงินเขาตุนมาอยู่ละมันแก้ได้ครับไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ส่วนของทางไวโอเนี่ยจะเห็นว่าไวโอขึ้นรองเท้า กับซีซีนะครับแล้วก็สติง ถามว่าทับกันไหมมันทับกันนะมันทับกันนะครับแต่เพียงแต่ว่าการที่ขึ้นสติงมันได้อัตราคีค่อนข้างเยอะกว่านะครับ แล้วก็การที่ไวโอเลือกสายตีไวขึ้นมาในเกมนี้ผมว่าก็ไม่เร็วนะ ถ้าหากมองดีๆเนี่ย คือดาร์ของทีมเราอ่ะ โอกาสที่จะสู้ฟอร์เรนที่มีอาญาเกาะ ถ้าเล่นสาย burst มันฆ่ายากนะ เพราะว่าเกมนี้ต้องการหาใครสักคนนะครับ ที่มันฆ่าฟอร์เรนง่ายๆหน่อย ไวโอเขาอาจจะคำนวณไปแล้วนะครับว่าเล่นสาย DPS ในเกมนี้จะดีกว่า แต่ถามว่าสาย burst ในเกมนี้ก็ดีนะ ก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่า DPS ก็อาจจะมีภาษีดีกว่าหน่อยตรงที่ว่า roam เป็นทาร่า ซึ่งถ้าหากไวโอเดินช้าๆอย่างเงี้ยทาร่ามันเป็น roam ที่เปิด fight สูงกันแล้ว ถ้าไวโอไปเล่นสาย burst damage นะครับ มันก็วิ่ง ไปไม่ทัน หรือไม่ก็ ถ้าทาร่าตายปุ๊บไวโอก็โดนไล่ฆ่าหนีไม่ทันประมาณนั้นนะครับ ก็ออกมาตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้เพื่อนตัวเองได้ง่ายขึ้นด้วย <laughs> ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของทาร่าเนี่ยอันนี้ผมแนะนำนะครับ ถ้าอยากเล่นทาร่า roam นะแนะนำหยิบใน rank สูงเดียวนะครับ เพราะว่าทีมเรา จะหาจังหวะในการเล่นมากกว่านะครับ แต่ว่าถ้าหากไปเล่นใน rank ไม่สูงมากเนี่ย ก็อาจจะมีการโดนบ่นหน่อยว่าเอ้ยหยิบมาทำไมกันเพื่อนก็ไม่ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ ฮีโร่แต่ละตัวมันจะมีความเหมาะสมในแต่ละ rank อยู่นะครับ ก็ลองปรับใช้กันดูแล้วกัน อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!